เออ
อันนี้เขาเป็นคนอีสานอุดร
เออ
พูดไปเลยคุณหลิงไม่ต้องไปอาย
เอ้าคุณเห็นหน้าผมเป็นคนอาร์เจนตินาเหรอ
นี่ก็แสดงว่าน้องทรายก็เป็นคนอีสานสิ
ไม่ใช่คนอีสานนะ
อ้าวแล้วไปหัวลำโพงทำไม
เอาไปหาเพื่อนที่นั่นนะ
อ๋อ เอ๊ะเราไปหาเพื่อนทำไมหิ้วฉลอมด้วยฮะ
อ๋อเอาไปเอาฉลอมไปฝากเพื่อนนะ
อ๋อแล้วคุณแม่ทำไมอยู่ศรีสะเกษล่ะครับ
คุณแม่ตอนแรกคุณแม่แบบว่าไปเรียนที่โน่นต่างจังหวัด
โอ
ออกไปเรียนต่างจังหวัด
ทีนี้คุณแม่ขายไก่ย่างตรงสถานีรถไฟอ่ะ
้
อะไรไง
พ่อทำงานรถไฟ
อ๋อ
พ่อทำงานรถไฟพ่ออยู่แถวอยุธยาไง
เหรอ
วันนั้นคุณแม่ก็ขายไก่ย่างเพลินไปหน่อย
เออ
ไก่ย่างค่ะไก่ย่างเลยไปถึงอยุธยา
อ่า
แล้วมาเจอพ่อก็เลยปิ๊งกันซะ
โอ
อ๋อ้
โอ้ลูกออกมาเลยปูดหน้าปูดหลังอย่างนี้เลยใช่ไหม
ไม่ได้เกี่ยวกันเลย
อ๋อเหรอ
แต่คุณแม่ก็ยังห่วงนะ
แล้วดีมาก
เห็นว่าร่างกายไม่ไหว
ใช่ใช่
เออ
พี่น้องก็ทำงานราชการกันหมด
อืม
แกก็เลยมีที่จะคุณคุณตา
เหรอ
แบ่งที่ไว้ให้ยี่สิบสองไร่
โอ้ยมีเชื้อนะเรียกคุณตาเนี่ย
โอ้ดิ
ไม่ใช่ไม่เชื่ออะไรพูดธรรมดานี่แหละ
อ๋อ ครับ
ยี่สิบสองไร่เป็นที่นาน่ะ
เออ
มันก็ขายไม่เยอะเท่าไหร่หรอกแต่ว่ามันติดถนนใหญ่ก็พอได้เหมือนกัน
เหรอเห
ใช่
เวลา
รอ
เออ
เราบั้นปลายชีวิตใช่ไหม
เออเออเออ
บั้นปลายชีวิตเผื่อไม่ไหวก็ยังพอได้
โอ้ดีดีดี
จ้า
แกเซ็นพินัยกรรมไว้เรียบร้อยแล้ว
โอ้โอ้จะให้เลย
โอ้โห
บอกว่ายังไงให้ ให้ฉัน
ให้น้องทรายคนเดียว
ชื่อจริงธวัชชัยแสงคำ
อ๋อ
ให้คนเดียวเลยแต่มีข้อแม้
เออ ข้อแม้อะไร
รอให้แม่สิ้นบุญก่อนนะ
อ๋อเหรอ
พูดง่ายรอให้แม่ตายก่อน
โอ้
แล้วตอนนี้คุณแม่อายุเท่าไหร่ละ
แปดสิบสองฮะ
อ๋อตอนนี้แข็งแรงเนี่ย
โอ้โหไอสักแค่ยังไม่ไอเลย เดินเข้าห้องน้ำเดินตัวตรงแนวเลย
เหรอ
สงสัยฉันจะไปก่อนแม่แน่
อย่าเพิ่งไปน้องกัน
แต่น้องทรายไม่ต้องกลัวตกไม่ต้องกลัวตกงาน
ทำไม
คุณพี่นี่เขาอยู่เกาะสมุย
อ๋อ
เขามีกิจกิจการใหญ่โตอยู่ที่เกาะสมุย
เรือประมงที่นั่นน่ะ
ไม่ให้ไปขึ้นมะพร้าวอ่ะ
ว่าน้องทรายเป็นลิงอีกแล้ว
แกไม่ต้องมาพูดมากหรอก
ทำไมอ่ะ
นี่เสร็จแล้วเราจะไปงานต่อนะ
จ้ะ
ขับรถทีหลังให้คนอื่นขับไปเลย
ค่อยๆพูดเดี๋ยวไปคุยกันในรถตู้
มันขับรถไม่ไหวเนี่ยโอ้โหบอกตรงเลย
แม่ เอาได้
อะไรทะเลาะกันเรื่องขับรถทุกวันนี่
ก็เมื่อคืนนี่ไง
อะไรอีกก็
เมื่อคืนนี่ไปเล่นมังการน่ะ
เออรู้นะ
เออนะพอแล้วนะ
งานเลยมังการประมาณกี่กิโลนะ
ยี่สิบแปดโล
ประมาณยี่สิบห้าโล กลับกับถึงไซโยกนั่นน่ะ บอกว่ามึงระวังดูระวังดูทางหน่อยนะแล้วที่นี่นั่งมองหน้ากันแล้ว ใครจะลงไปถามทางกันไม่ลง
อ้าวมันมืด
นั่งมองหน้ากันอย่างนั้นน่ะ
เออ
ดันชายฉันลงไปถามทาง
เอา
อ้าว น้องทรายเป็นคนดังอ่ะ
ดังก็จริงคุณนาคเอ้ย
ทำไมอ่ะ
ไฟอย่างนั้นใครจะลงไปคนเดียวใครจะจำฉันได้อะ
เออ
พอฉันลงไปแค่นั้นแหละ
ทำไมอ่ะ
จะถามใครก็ไม่มี
มันดึกแล้ว
อีตาลุงแกปั่นจักรยานมาจากไหนไม่รู้
ทำไม
แกคงไม่รู้ว่าน้องทรายมามะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
เชื่อไหมน้องพอแกปั่นเข้ามาใกล้แค่นั้นแหละ
ทำไม
พี่ก็โบกมือถามเลย
ถามว่ายังไง
ลุงรีสอร์ทที่มีงานน่ะไปไกลไหม
เออ
พอแกแง่มาเจอพี่แค่นั้นแหละ
โอ้ยเลี้ยวมาคนละทางแล้ว
แกทิ้งจักรยานมาให้พี่เลยอ่ะ พี่ต้องปั่นไปหาแก วันนั้นก็ทีหนึ่งแล้ว
อะไรอีกเรา
ไปเล่นเพชรบุรี
ไม่พอแล้วนะ
ร้านก็อยู่ในตัวเมืองอะแหละ
ก็รู้
ชอบขายลูกน้อง
ขับวนด้วยสามสี่รอบ
แล้ว
จะพูดทำไม
วนตรงไหนไม่วนวนตรงเขาวัง
แล้วเป็นไรอ่ะ
ชายฉันลงไปอีกนั่นแหละ
แกนั่งหน้านะ
เออ
เขาวังแกก็รู้อยู่แล้วอะ
ทำไมอ่ะ
ลิงโคตรเยอะด้วย พอฉันลงไปแค่นั้นแหละ
ทำไมเหรอครับ
ยังไงมันรู้บรรพบุรุษมันมา
ทำไม
เจี๊ยจ้าเจี๊ยจ้า ก็วิ่งไม่ทันน่ะ คนเรามันก็น่าจะรู้บ้างอะไรเป็นอะไร
ขอโทษนะเพื่อนนะ
คนเรามันเหนื่อยใช่ไหม
เออเพราะว่าเนี่ย
บางครั้งมันเหนื่อยมันก็ต้อง เอ้าจะดึงทำไมเล่า
โอ
เออ้
ย
เอานี่ของ
ไม่สวยเลย
หัวหน้าอายไหมเนี่ย ตายแล้ว
เอานี่ของปลอมเหรอเนี่ย
ปลอมอะไรก็ของแท้นั่นแหละ
ไหนลองหันหลังทางนี้ดิ
เอาโซ่อ้าปากหวอเลยเห็นไหมเนี่ย
เออ
นี่พี่
ฮะ
จะดึงทำไมเนี่ย
ทำไม
เดี๋ยวคนเขาก็ไม่รู้หรอกเขาคิดว่าเป็นดักแด้ <laughs> ไม่ใช่น้องสาย
เขาก็รู้ทั้งนั้นแหละน้องทรายคุณแม่ขอร้อง
นี่น้องทราย
เอาเหรอ
จะอยู่สภาพไหนเขารู้ทั้งนั้นเอาแต่ดีใจนะไปไหนคนทักทายเรา
เออใช่
ถึงแม้บางครั้งจะมีคนไปแต่งตัวล้อเลียนบ้าง
เออตัวปลอม
แต่ก็ภูมิใจ
เออ
แต่บนตอนนี้บอกตรงลำบากใจคุณพี่
ทำไมอ่ะ
เคยไปเดินห้างเคยไปทำอะไรก็ไม่ได้ไปต้องนอนดมออกซิเจนในห้อง
เดี๋ยวที่แกไปเดินห้างแกไปซื้อของเหรอ
ไม่ได้ซื้อของหรอก
แกแกไปเดินทำไม
ไปเดินเช็คเรตติ้ง
โอ้โห เดี๋ยวเช็คเช็ค
ไปเดินทักให้คนชาคนดูซิว่าคนจะจำเราได้ไหม
ไปยืนให้คนก็ทัก
เป็นการวัดความดัง
อ้าวแล้วถ้ายืนแล้วเดินไปเดินมาเดินมาเดินไปไม่มีใครทักแก
ฉันก็เดินวนในแถวนั้นน่ะ
โอ้ โรคจิตนี่อีนี่
บางทีฉันไปเดินนะเซ็นทรัลอย่างเงี้ย
ทำไมอ่ะ
ทางขึ้นมันก็อยู่ตรงนี้
เออ
ฉันก็แกล้งยืนโทรศัพท์เนี่ย
เหรอเหรอ
เอาไปไง
จ้า
วันนี้ไปกี่โมงอ่ะ
โอ้
จริงๆแบตหมดตั้งนานแล้วล่ะ แต่
แล้วมีคนทักไหม
แต่แกล้งให้คนเดินไปไง
เออเหรอ
อุ้ยน้องทรายมาน้องทราย
เออเออ
อ๋อจ้าจ้าจ้าได้ได้ได้เออได้เจอกันนะ
เหรอ เออ
แบตหมดตั้งนานแกล้ง แล้ววันนั้นไม่ได้คุยนะ
คุยไปเลยคุยไปเลย
เดอะมอลล์บางกะปิ
เป็นยังไง
กรี๊ดกันทั้งชั้นสอง
โอ้ดีใจเจอน้องทราย
ฉันตกบันไดเลื่อน
มาดเยอะ
เดินท่าไหนเดินท่าไหน
อุ้ยพี่ทราย
เออ
อุ้ยน้องทราย
อ่ะอ่า แม่เหมือนคังคกหนีน้ำจริงๆนะมึงเนี่ย
ให้มันอำมันไม่ไม่เล่นไม่ตอบโต้
นี่ถามนิดได้ไหมน้องทราย
ทำไมไม่
อ่ะ
พอจะระนึกถึงพอจะเดาได้ไหมว่าชาติปางก่อนน้องทรายทำอะไรมาได้เกิดมาเป็นอย่างเงี้ย
คนเราเนี่ยไม่รู้หรอกว่าเราทำกรรมอะไรวะ
เออบอกไปหน่อย
เออใช่
เดาเดาเดาเอา
เอาเรียกคุณแม่ดีกว่าที่นั่งหลังนะ
เออ
คนเรานะคุณแม่นะ
ทำไมจ๊ะ
แต่ว่าน้องทรายจะเชื่อมากเรื่องนี้
เออ
อย่างไอ้นี่ไอ้นี่เนี่ยนี่
ทำไม
เขาไม่ได้พิการมาแต่กำเนิด
เออ
พ่อเขาก็ไซส์เดียวกับเขา
โอ้จะบอกทำไมเราทางบ้านเขาดูอยู่โอ้ยอาย
โอ้
โอ้ยปอบมึงเลย
เริ่มทะเลาะกันแล้ว
พ่อพ่อเขาไซส์เดียวกัน
อ๋อเหรอ
พ่อแกนี่บาปกรรมนะเนี่ย
บาปยังไง
ตัวเองก็ไซส์เดียวอยู่แล้ว
เออ
ยังทำให้ลูกไซส์เดียวกันเอง
โอ้ยเราไม่หนีกันเท่าไหร่หรอกชายเอ้ย
อย่างน้องทรายคุณแม่ก็ลองนะ
ทำอะไรมา
ใครเคยอ่านประวัติคงจะทราบ
เคยไหมฮะ
เคยลงคู่สร้างคู่สมอะ
อ่า
หลายปี
ตกบันไดตอนอายุสี่ขวบ
เรื่องจริง
เวรกรรมคนเราไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่แต่ฉันจะเชื่อในเรื่องนี้มาก
เออ เออแกลองเดาดิมาชาติมังกร
กัมมุนาวัตติโลโก
โอ
แปล้
สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม
เออ
ถ้าย้อนอดีตได้อยากจะย้อนไปวันนั้น
ย้อนไม่ได้แล้วเพื่อน
แต่มันย้อนไปไม่ได้ฮะแต่ยังถือว่านี่น้องๆมีบุญมีวาสนา
เออ เออ
ได้เกิดมาสวยน่ารักยิ้มแย้มแจ่มใส
จ้า
ชาตินี้พี่บุญน้อย
เออ
เราก็ต้องทำกรรมทำตัวทำความดีต่อไป
ดี
เอาถามนิดเดียวถามนิดเดียวจะหมดเวลาละ
อ่ะ
ถามได้ว่าเออเมื่อชาติมังกรนี่น้องทรายทำอะไรที่เกิดมาเป็นอย่างนี้
คือเราไม่รู้แต่แต่ให้เดาเดาได้
เอาเดาดิ
คือชาติที่แล้วนี่นะ
ทำไมอ่ะ
ถ้าฉันเดาไม่ผิดนะ
เออ
ฉันคงขโมยกินเต่าวัดแน่เลย
แต่โอ้
มันถึงได้เป็นสภาพอย่างเงี้ย
เออ
เอาเดี๋ยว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 เมื่อชาติที่แล้วแกขโมยกินต่อวัดเกิดมาถึงได้ปูดหน้าปูดหลังอย่างเงี้ย
สันนิษฐานอย่างเงี้ย
เอาแล้วเมื่อชาติที่แล้วเขาขโมยกินอะไรเกิดมาถึงได้สั้นเหมือนหมากระเป๋าเงี้ย
เออ
แต่ฉันเดาไม่ผิดนะ
ทำไม
ชาติที่แล้วแกคงกินแมงแคงเยอะ
แมงแคงที่ไหน
แต่ว่าคนที่ทำบุญมาเยอะ
เออ
ต้องคู่นี้ฮะ
คู่นี้เลยนี่
นี่
คนนี้ก็ทำบุญทำ
โอ้คู่นี้มาอีกแล้วเหรอ
นี่คู่
สวัสดีครับ
อ๋อ
นี้ฮะ
สวัสดีครับสวัสดี
นี่น้องจอ
สวัสดี
พี่น้องคู่
ยสวัสดี
ครับ
นี้
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทำบุญมาเยอะ
นี่ ใช่
ไม่น่าล่ะ
ก็ต้องทำบุญต่อไป
ใช่ฮะ
อ่า
เดี๋ยวให้พี่พิเศษสักสามพันนะ
เฮ้ย
จะไปเติมออกซิเจน
ทำไม
น้องทราย
ฮะ
อ้าวนี่เขาเป็นแบบพี่แล้วทำไงอะ
เป็นไง
เออน้องทรายก็
ได้หายได้หาย
น้องทรายก็ปกติแอร์แบ็กนี่จะทำงานตอนมีอุบัติเหตุใช่ไหมฮะ
ไหน
ใช่
นี่แอร์แบ็กทำงานตลอดเวลาเลยฮะ
มัน
อันนี้ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่เกี่ยวกัน
อันนี้มันเป็นสรีระเขา
อ้าวเหรอ
เอออันนี้รูปร่าง
เป็นสรีระเป็นร่างกาย
เพราะถ้าเขาไม่ได้งี้พวกผมก็ก่อไม่อยู่หรอกครับ
อ๋อ
แล้วทำไมต้องทรายแต่งอย่างอื่นไม่ได้เหรอคะทำไมต้องแต่งตัวแบบนี้
เพราะผม
เป็นเอกลักษณ์จ้ะ
ด้วย อ๋อ
เป็นเอกลักษณ์ให้คนจำ
น้องทรายเขาไม่เหมือนคนอื่นอยู่อย่างหนึ่ง
อ่า
ตรงไหนฮะ
คือเขามีหน้าอกทั้งข้างหน้าทั้งข้างหลังนะครับ
เออ
คือคืออย่างแบบว่าอย่างอ่าอย่างสายันจะมีคนเหมือนเขาเยอะ
ครับ
อย่างเอ็ดดี้เนี่ยก็มีสุเทพนี่ไงตอนนั้นเอ็ดดี้ตายใช่ไหม
ใช่ไหม อ่า
ไอ้พวกนี้เขาหน้าเหมือนกันหมด
เออ
วันนั้นเอ็ดดี้ตายไม่มีไม่ไม่ไม่มีรูปไม่มีรูปตั้งหน้าศพ
แล้วไง
เออแล้วทำ
ทำไง
ก็เอารูปสุเทพไปตั้งหน้าศพ
ไงพี่
แทนกันได้
เออ
แล้วอยากเป็นอย่างน้องทรายต้องทำไงฮะเนี่ย
แทนก็ได้ อย่างน้องทรายมีคนเดียวมีคนเดียว
ทำไง
อ๋อ
มีคนเดียวยังไม่ตายยังไม่ตาย
เออแล้วเมื่อไหร่อะคะพี่
อ๋อ
ยัง
ยังยังยัง
บอกท่านผู้ชมอยู่ทางบ้านด้วย
ยังอยู่รายการนี้อีกนาน
โอ้ย
เล่นได้
เป็น
เป็น
แล้ว
กำลังใจให้เขา
น้องทรายนี่ไม่ยากหรอกนี่ครับ
ทำไมฮะ
ทำไมอะ
มีผ้าก็เป็นน้องทรายได้แล้ว
ได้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 
ไหนไหนไหนลองดูดิ
อ่า
ว้าว อ่ะขอบคุณปาร์ตี้จากน้องทรายครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ฮะอาจจะอาจจะยิงไม่เยอะนะนะ
หมด
ฮะ
ทำไม
เห็นใจซึ่งกันและกันว่าเดินเนี่ย
ไม่เป็นไรตอนนี้ก็ได้หลายศพแล้วฮะไม่เป็นไร
ไม่เกี่ยว
อ่ะ
ไม่เกี่ยว
เอาละค่ะเราจะกลับมาขำขันหันษาล้านลากันต่อในคราวหน้านะคะ
วันนี้เวลาหมดลงแล้วพวกเราทั้งหมดลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เลยไม่ได้ฟังเพลง
กำลังออกรถแต่แล้วก็หมดเวลา มองนาฬิกาก็หมดเวลาซะงั้น เวลามันหมดแล้วเราก็อดดูกัน ต้องรออีกนานไหมเฮฮาปาร์ตี้รออีกนานไหมเราถึงจะได้ดูกัน เปิดทรูวิชั่นคงรอไม่นานหรอกพี่จำเป็นต้องงดเวลามันหมดพอดี ต้องขอลาที่สวัสดี bye bye ต้องขอลาที่สวัสดี bye bye